ตำนานคนมีกากบาทกลางฝ่ามือ คาถาอะไรที่คนมีกากบาทกลางฝ่ามือต้องสวดเป็นประจำ เพื่อให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง มีโชคมีลาภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาบันดาลโชค สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ มีหลายคนสงสัยและก็ถามมาว่า วิธีมาของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นเป็นอย่างไร และก็คาถาอะไรที่คนมีกากบาทกลางฝ่ามือ ควรจะท่องเป็นประจำ สำหรับคลิปนี้เรามีคำตอบมาให้ท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะคะ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเฉพาะคนไทย และคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเป็นแบบไหน คือถ้าแบมือมาปุ๊บก็จะเห็นกากบาทกลางฝ่ามือเลย ไม่ต้องเพ่ง ไม่ต้องมาเอากล้องส่อง คือแบมือมาก็เห็นกากบาทกลางฝ่ามือเลย คือเป็นกากบาทระหว่างช่องเส้นสมองและเส้นหัวใจ กากบาทเต็มช่อง คือมองเห็นปุ๊บกากบาทกลางฝ่ามือเลย คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างประเทศ ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเกิดมาทำนุบำรุงศาสนาทุกคน แต่คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นคนที่มีความพยายาม มีความอดทน มีความมุ่งมั่นสูง เป็นคนที่มีความตั้งใจอะไรบางอย่าง ฝังใจมาจากอดีตชาติภพใดภพหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็จะขึ้นไปเป็นเทวดานางฟ้าบนสวรรค์ แล้วหลังจากนั้นพอถึงวาระที่จะลงจุติ หรือหมดบุญทางเทวดาแล้วก็จะลงมาจุติบนโลกมนุษย์ ก็ยังมีความมุ่งมั่นอยู่เหมือนเดิม คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จากคนที่เราเห็นจากต่างประเทศหลายๆคน บอกได้เลยว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เหมือนเกิดมาเพื่อเปลี่ยนโลกหรือเกิดมาเพื่อสร้างสรรค์อะไรบางอย่างฝากไว้ในโลกมนุษย์นั่นเอง เราจะเห็นได้ว่าคนที่มีลายมือกากบาทกลางฝ่ามือหลายๆคน ไม่ว่าจะเป็นประธานาธิบดีของบางประเทศ หรืออาจจะเป็นผู้ทรงอิทธิพล เป็นคนของสาธารณชน หรือเป็นคนที่มีคนรู้จักมากมายในต่างประเทศหรือแม้แต่ในประเทศไทยก็มีคนกากบาทกลางฝ่ามือ และเป็นคนที่รู้จักของคนในประเทศไทย หรือต่างชาติด้วยซ้ำ ก็มีหลายคนหลายท่าน แต่ว่าก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมาบวชเป็นพระ มันก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะ เพราะว่าทุกคนมีภารกิจต่างกัน คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นคนที่เหมือนมีญาณหยั่งรู้บางอย่าง เขาจะใช้ญาณหยั่งรู้บางอย่างไปใช้เพื่อธุรกิจของเขาเอง ไม่จำเป็นจะต้องมาเป็นหมอดู ไม่จำเป็นจะต้องมาดูแลศาสนา ไม่จำเป็นจะต้องมาเป็นมัคคทายก ไม่จำเป็นจะต้องมาเป็นเจ้าอาวาส บางทีคนพวกนี้เขาจะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าว่าชีวิตของเขาจะต้องเป็นอย่างไร จะต้องดำเนินการแบบไหน เขาทำงานแบบนี้ เขาทำธุรกิจแบบนี้ เขาจะต้องเดินไปทางไหน ไปพบกับใคร ไปคุยอะไรกับใคร ไปเส้นทางไหน ไปจังหวัดไหน ไปเมืองไหน แล้วเขาจะได้อย่างที่เขาฝัน เหมือนกับว่าเขามีแผนที่เข็มทิศลับในตัวเขาเองนั่นเอง คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะคะ ดังนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เวลาเกิดมาแล้วทุกคน บางคนเกิดมาแล้วอยู่ในครอบครัวที่ยากจน พ่อแม่ยากจน แต่เขาก็มีความมุ่งมั่น มีความอดทน มีความขยัน มีความพยายาม เขามีความฝัน เขาจะทำให้สำเร็จ ดังนั้นจะเห็นว่าบุคลิกภาพของเขาจะโตเกินวัย คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะมีความคิดหรือมีอะไรต่างๆ ด้วยวัยวุฒิเกินเด็กทั่วๆไป นี่คือตามหลักปกติไม่ได้เอาเรื่องไสยศาสตร์ ไม่ได้เอาเรื่องหมอดูมาเกี่ยวข้อง แต่ถามว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เป็นคนไทยที่มีความมุ่งมั่นในเรื่องของศาสนานี้มาเกี่ยวข้องยังไง มีอยู่ครั้งหนึ่งในสมัยพุทธกาลพระพุทธเจ้าได้คุยกับพระเจ้าอานนท์ว่าในพระพุทธเจ้าองค์อื่น พระพุทธศาสนาจะดำรงอยู่ได้ 5,000 ปี แต่พระองค์นั้นมีความต้องการให้พระพุทธศาสนาดำรงอยู่ได้แค่ 2,500 ปี พระหนุ่มก็เลยถามพระพุทธเจ้าว่าทำไมถึงให้ดำรงอยู่ได้แค่ 2,500 ปี พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่า ก็ถือว่าเป็นเวลาที่เหมาะสมพอแล้ว พระหนุ่มก็เลยบอกว่างั้นขอให้พระภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกาเป็นผู้ดูแลพระพุทธศาสนาให้ครบ 2,500 ปี ตามที่พระพุทธเจ้าต้องการก็แล้วกัน พระพุทธเจ้าก็ตกลงตามที่พระอานนท์ขอ และก็มีเหล่าเทวดาพระอินทร์พระพรหมทั้งหลาย มาฟังเทศน์หรือมาฟังพระพุทธเจ้าสนทนากับพระอานนท์อยู่บริเวณรอบๆอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าอยู่ไหนเทวดาต้องไปอยู่ใกล้อยู่แล้ว เมื่อรู้ว่าพระอานนท์ได้ขอให้พระภิกษุภิกษุณีให้ดูแลพระพุทธศาสนาต่อ เทพเทวดาก็ได้ตกลงให้เหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย เหล่าพระอินทร์ พระพรหม หรือเหล่าเทพเทวดาทั้งหลาย ขอดูแลพระศาสนาต่ออีก 1,250 ปี ต่อจากพระภิกษุสงฆ์ พระพุทธเจ้าก็ได้ตกลงตามนั้น เมื่อเหล่าเทวดาได้เสร็จปุ๊บ พวกครุฑ นาค กินนร กินรี คนธรรพ์ หรือแม้แต่ภูตผีปีศาจ เมื่อได้รู้ ก็ส่งจิตบอกพระพุทธเจ้าว่า งั้นขอพวกเราดูแลพระพุทธศาสนาต่ออีก 1,250 ปี เพื่อจะได้ครบ 5,000 ปี เหมือนกับพระพุทธเจ้าองค์อื่นนะ พระพุทธเจ้าก็ให้ตามคำขอนั้น ดังนั้นสาเหตุที่บอกว่าคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ลงมาเกิดหลังจาก 2,500 ปี ที่มีการฉลองและผ่านพุทธศตวรรษไปแล้ว ก็มีเหล่าเทพเทวดาที่ถึงเวลาจุติ หมดบุญจากเทวดาและจะต้องลงมาจุติ แล้วตัวเองก็มีความคาดหวัง ที่จะลงมาทำนุบำรุงพระศาสนาด้วย ก็เลยลงมาเกิดในช่วงนี้ แต่คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ก็ไม่จำเป็นจะต้องมาเกิดในช่วงนี้ หรืออาจจะเกิดมาก่อนหน้านี้ หรือเฉพาะบางคนที่มีภารกิจก็ลงมาเกิด เป็นเทพเทวดาแล้วลงมาเกิด ก็หมดบุญจากเทวดาลงมาเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ก็เลยมีสัญลักษณ์บางอย่างที่มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจว่าภารกิจที่จะดูแลพระพุทธศาสนานั้น เป็นภารกิจของตนเองที่จะต้องทำให้สำเร็จ ก็เลยมีสัญลักษณ์นี้ อีกอันหนึ่งคือ บางคนมียาจุติ คำว่ายาจุติก็คือ มีพ่อแม่หนุ่มสาวคู่หนึ่งแต่งงานแล้ว อยากมีลูก ก็ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าขอลูกอะไรอย่างนี้ ก็ทำให้เทวดาบางองค์ ที่เป็นหนี้บุญคุณของหญิงชายคู่นี้ แล้วคิดว่าถึงเวลาที่เราจะลงมาตอบแทนบุญคุณ เราก็จะต้องลงมาเกิด และต้องลงมาทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วย และอีกอย่างคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ตัวเองก็มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจอยากจะสร้างสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตามที่ตัวเองคาดหวังหรือฝันเอาไว้ในอดีต แต่อาจจะทำยังไม่สำเร็จ หรือทำไม่เสร็จ ก็เลยคิดว่าเวลานี้เหมาะคือ มีคนขอแล้วก็ลงมาเกิด กับอีกประเภทหนึ่งคือเทวดาบางคนบางองค์ ยังไม่ถึงเวลาที่จะมาจุติ ยังไม่หมดบุญ แต่รู้สึกว่าอยากจะดูแลพระพุทธศาสนาให้ดำรงต่อไปด้วย พอดีมีคนที่เป็นมนุษย์ มีบุญสัมพันธ์กัน เคยเป็นญาติพี่น้องกัน เคยช่วยเหลือกัน เคยติดคำมั่นสัญญากัน คิดว่าคนพวกนี้จะเป็นตัวแทนของตน ในการที่จะทำนุดูแลบำรุงพระพุทธศาสนาต่อ ก็ได้แฝงส่งญาณมาหรือส่งตัวเอง หรือส่งพลังงานบางอย่างมาแฝงมนุษย์ผู้นั้น ให้บำรุงพุทธศาสนาทำความดี เพื่อให้มนุษย์ผู้นี้ ซึ่งเคยเป็นเพื่อนหรือญาติพี่น้องกันได้บุญกุศลไปด้วย เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณของมนุษย์ผู้นั้นด้วย ส่วนเราเป็นแบบไหนลองไปพิจารณาดู ว่าเราเป็นแบบพ่อแม่เขามาหรือเปล่า ส่วนคนกากบาทกลางฝ่ามือ มันเป็นเฉพาะคนที่มีความมุ่งมั่นสูงเท่านั้น คือคุณเป็นคนที่ในอดีตชาติมีความพยายามตั้งใจมั่น เช่น ตั้งใจจะทำนุบำรุงศาสนาดูแลพระพุทธศาสนาอย่างสูง เรียกง่ายๆว่ายอมตายแทนพระพุทธศาสนาได้ เมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์คุณก็มีกากบาทกลางฝ่ามือ 2. คุณมีความตั้งใจมั่นที่จะเปลี่ยนโลกสร้างสรรค์บางสิ่งบางอย่าง ที่คุณเคยคิดว่ามันจะเป็นประโยชน์ หรือช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ คุณมีความตั้งใจมากขนาดนั้น พอลงมาเกิดคุณก็มีกากบาท ดังนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือคนต่างประเทศ เกิดจากที่คุณมีความมุ่งมั่นบางอย่าง อย่างแรงกล้านั่นเอง และหลายคนเหนื่อยทุกข์ท้อต้องบอกก่อนว่าหลัง 2,500 ปีแล้ว ไม่ใช่เฉพาะเทวดาลงมาเกิดอย่างเดียว เหล่าสัตว์นรกมันก็หมดเวรหมดกรรมหมดโทษ มันก็ได้ขึ้นมาจากนรกขึ้นมาเพื่อจะมาเป็นมนุษย์ แล้วก็ให้เศษกรรมบางอย่าง ดังนั้นหลังจาก 2,500 ปีแล้ว สัตว์นรกก็ขึ้นมาเยอะ เทวดาก็ลงมาจุติมาเยอะ เทวดาหลายๆองค์ที่ลงมาจุติในโลกมนุษย์ เห็นเป็นโอกาสว่าสัตว์นรกมาเกิดเยอะ แล้วสัตว์นรกผู้นี้เขายังต้องการความช่วยเหลือ แต่เรานั้นจะมาสร้างบารมี เราก็เลยถือโอกาสนี้ลงมาเกิดทีเดียว พร้อมกัน เพื่อจะมาเปลี่ยนแปลงโลกนั่นเอง คืออาจจะให้คนที่เป็นสัตว์นรกนี้ ให้มันเห็นผิดเป็นชอบ ดังนั้นคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือหลายๆคน ก็เจออุปสรรค ท้อ เหนื่อย ทุกข์ เจอคนไม่ดี เจอคนกลั่นแกล้ง เจอคนอิจฉา เจอคนหมั่นไส้ เจอสารพัดคน ดังนั้นคาถาคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ควรที่จะสวดเป็นประจำ คือคาถาพาหุงมหากาฬนั่นเองค่ะ อันนี้เป็นพระคาถาที่พระนเรศวรก็สวด เราก็ควรจะสวดเพื่อจะชนะอุปสรรค ชนะมาร ชนะข้าศึกศัตรู มาในรูปของมนุษย์ หรืออมนุษย์นั่นเอง และก็มีคาถาอีกหนึ่งคาถาที่หลายๆ คน อยากจะเห็นอะไรพิเศษ หรือเรียกว่าคาถานิมิตเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า เป็นคาถาคล้ายเพ่งกสิณ ของท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณู สิริจันโท หรือท่านจันนั่นเอง ดังนี้ค่ะ นะมะพะทะพุทโธ โลกทีปัง อากาสะ กะสินังวิโสทยิ นะมะพะทะธัมโม โลกทีปัง อากาสะ กะสินังวิโสทยิ นะมะพะทะสังโฆ โลกทีปัง อากาสะ กะสินังวิโสทยิ อันนี้เราภาวนาอยู่ในใจเวลาหลับตาเราท่องขึ้นใจเสร็จแล้วเราก็หลับตา แล้วก็ท่องคาถานี้ในใจ หรือเอาประคำมาถือไว้ก็ได้ ถ้าเราท่องครบ 108 จบแล้ว หมดเส้นแล้ว เราจะไม่ท่องก็ได้ ทำจิตใจให้ว่างให้นิ่ง แล้วถ้าจิตนิ่งเมื่อไหร่ ห้วงเวลาเพียงเสี้ยววินาที คุณจะเห็นนิมิตภาพบางอย่าง ให้คุณลองไปนึกภาพว่านิมิตที่คุณเห็น มันเกิดจากสิ่งที่คุณอยากรู้อะไร อยู่ในใจหรือเปล่า แล้วคุณก็ไปตีความหมายเอาเอง ถ้าคุณท่องคาถานี้คล่องแล้ว คุณอยากจะเห็นมากกว่านั้น ก็มีคาถาเปิดโลกนั่นเอง ดังนี้ อุมะอิเสฏฐะ อิทาริติ เถโรปิเมเต สัพพานิ อังคัปปัจจังคานิ กิงมังคะละ ปัณณรสะ สรีรัง นิคหะ ปะระหุง ปาปิมาติ สรวตะ ภาวนาเมฆลั่น พุทธังบังเกิดเปิดโลก โลกวิทู อันนี้ลองไปท่องนะคะ เราท่องคาถาเพ่งกสิณเสร็จแล้วก็ท่องคาถาเปิดโลก ท่อง 3 จบหรือ 9 จบก็ได้ เอาตามสะดวก แล้วจิตตั้งสมาธิ แล้วหลับตาต่อไปนะคะ ถ้าเห็นภาพนิมิตอะไร ไม่ต้องไปยึดติดนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เรารู้เฉยๆ แล้วเราก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมาก บางทีอาจจะเป็นนิมิตจริง นิมิตลวงก็ได้ แต่ให้รู้แล้วลองพิจารณาว่า เราแค่อยากรู้ว่าเรื่องอะไร แล้วมันเกิดภาพนี้ขึ้นมา ถ้ายังไม่เกิดภาพ แปลว่าจิตยังไม่นิ่งนั่นเองค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ ที่ได้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังได้ฟังกัน สำหรับวันนี้ขอให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สาธุ